ครับก็ขอสวัสดีแล้วก็ทักทายเพื่อนๆ FC ที่รักทุกท่านนะครับ ใน EP ที่ 8 นะครับ ในตอนที่ 8 สำหรับ การสำรวจเส้นทางรถไฟสายบชลหรือว่าทางแยกบชล กับเส้นทางรถไฟสายนักรบนะครับ สำหรับตอนนี้นะครับเรากำลังเดินทางมุ่งหน้าสู่ ค่าย หน่วยบัญชาการช่วยรบที่ 2 หรือว่าบชล2นะครับ แล้วก็นี่เป็นป้ายระวังรถไฟนะครับ เป็นหนึ่งในไม่กี่ป้ายนะครับในเส้นทางสายนี้ นะครับ ซึ่งเป็นป้ายเก่าแก่ดั้งเดิมของเส้นทางรถไฟสายนี้นะครับ ซึ่งก็ เป็นป้ายชนิดที่บอกว่าไม่มีเครื่องกั้นทางรถไฟนั่นแหละ นะครับ เป็นป้ายโบราณป้ายเก่าแก่นะครับ แล้วก็ทางฝั่งนี้ก็จะมี เสารางรถไฟซึ่งปักกำกับไว้นะครับ เป็นเสาติดตั้งป้ายนั่นแหละ แต่ว่า คิดว่าป้ายน่าจะหายไปแล้วนะฮะ มีแต่ตัวเสาที่ถูกติดตั้งอยู่นะครับ ก็ยังมีร่องรอยของ สีนะครับ แล้วก็ รูสำหรับเจาะ ยึดป้ายนะครับ นี่เป็นรางรถไฟจริงๆนะครับ เป็นเหล็กรางรถไฟซึ่งนำมาทำเป็นเสาป้าย ระวังรถไฟที่จุดนี้นะครับ ก็ ยังมีร่องรอยนะครับ หลายอย่างที่ หลงเหลืออยู่ในเส้นทางรถไฟสายนี้ นะครับ ให้เห็นอยู่นะครับ กลับมาที่รางรถไฟนะครับ ช่วงของรางรถไฟเนี่ยกับถนนเนี่ยห่างกันเพียงแค่ 2 เมตรกว่าๆเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ด้านซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นทางจักรยานนะฮะซึ่งทางจักรยานเนี่ยเป็นทางที่เขาสร้างขึ้นมาใหม่นะครับ เป็นโครงการของทางเทศบาลที่เขาก่อสร้างขึ้นมา สำหรับเส้นทางรถไฟสายนี้นะครับ ก็ยังคงมีรถไฟวิ่งอยู่นะฮะสำหรับหลายท่านที่อาจจะ สงสัยว่า เส้นทางรถไฟสายบชลเนี่ยนะครับ หรือว่าเส้นทางรถไฟสายนักรบเนี่ย ยังคงมีรถไฟ วิ่งให้บริการ <laughs> วิ่งขนส่งยุทโธปกรณ์อยู่หรือเปล่าคำตอบก็คือ ยังคงมีอยู่นะฮะแต่ว่านานๆครั้งนะครับ ตามภารกิจของทาง ฝ่ายความมั่นคงนะฮะ นี่ก็เป็นอีกจุดตัดหนึ่งนะครับ ในเส้นทางรถไฟสายนี้นะครับ เรา เดินมา เกินครึ่งหนึ่งของเส้นทางรถไฟสายนี้แล้วนะครับ ตรงจุดนี้นะครับก็ จะค่อนข้าง รกนิดนึงเพราะว่าจะมีต้นไม้ที่เกิดขึ้นอยู่ข้างทางทางด้านซ้ายมือเนี่ยนะฮะ ค่อนข้างเยอะนะฮะมีคนเอาหินมาวางบนรางรถไฟด้วย <laughs> นะครับไม่รู้ว่า เจตนาจะให้รถไฟเหยียบหรือเปล่านะฮะเพราะว่า ไม่ค่อยมีรถไฟวิ่งเข้ามาทางเส้นนี้นะครับนานๆครั้งนะฮะ ทางด้าน ซ้ายมือเนี่ยนะจะเห็นว่าต้นไม้นี่แผ่กิ่งก้านสาขาเข้ามาใกล้กับรางรถไฟนะครับเวลา ที่จะมีการขนสัมภาระหรือว่าทำขบวนรถไฟเข้ามาเนี่ยก็จะต้องมีการเคลียร์พื้นที่ การตัดต้นไม้ตัดกิ่งไม้นะฮะแล้วก็เคลียร์พวกอุปกรณ์อะไรที่มันจะกีดขวางเส้นทางรถไฟนะครับ หลายคนนะเข้าใจว่าเป็นทางรถไฟสายที่แบบลึกลับนะครับลึกลับอยู่นะแต่ไม่ใช่ความลับนะ <laughs> เพราะว่าทุกคนก็มองเห็นได้นะฮะเป็นเส้นทางรถไฟที่ก็ดูรู้ว่าเป็นทางรถไฟนะครับ นี่ก็เป็นป้ายระวังรถไฟอีกอันหนึ่งนะฮะทางด้านขวามือนะครับ มีอะไรบางอย่างที่เห็นทางด้านซ้ายมือนะครับ เพื่อนๆอาจจะ คิดว่าเป็นเสาไฟธรรมดาทั่วไปนะฮะดูนะครับ นี่คือรางรถไฟนะครับ นี่เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์นะครับ ในเส้นทางสายนี้ซึ่งผมตามหาก็คือเสาโทรเลขนะครับ อันนี้เป็นเสาโทรเลขรถไฟของทางรถไฟสายนี้นะครับ เป็นรางรถไฟยี่ห้อบาโรนะครับ ซึ่งผลิตในปี 1892 นะครับ เส้นนี้เป็น 1898 นะครับ ก็คือห่างกัน 5 ปี เป็นรางรถไฟในยุคแรกๆเลยนะฮะของกรมรถไฟหลวง ซึ่งถูกสั่งเข้ามานะครับ เป็นรางขนาด 50 ปอนด์เนี่ยนะฮะเป็นการปักเสาโทรเลขนะครับ เป็นเสาโทรเลขหรือว่าเสาสื่อสารเสาสัญญาณในสมัยก่อน ของรถไฟสำหรับติดต่อกับทางทหารนะฮะเป็นการเดินเสาโทรเลขเข้ามาในค่ายทหารนะครับ และเสาต้นนี้นะครับเป็นหนึ่งเดียวนะฮะมีเพียงหนึ่งเดียวที่ยังหลงเหลืออยู่นะเพราะว่าเขาเลิกใช้ไปแล้ว ทาง รายทางเนี่ยนะระหว่างทางที่เราเดินมาก็ยังไม่เห็นนะฮะ อันนี้เป็นเสาต้นแรกที่เราพบเจอนะฮะที่ยังคงอยู่อาจจะเป็นเพราะว่าต้นไม้ต้นนี้นะฮะก็ งอกเงยนะครับ ก็คือเจริญเติบโตจนปกคลุมรางรถไฟหรือว่าเสาโทรเลขรถไฟเส้นนี้ทำให้มันไม่สามารถที่จะรื้อถอนได้ หรือว่า อาจจะไม่มีความจำเป็นจะต้องตัดต้นไม้ต้นนี้ทิ้งนะฮะก็เลยปล่อยให้มัน เลื้อยนะครับ แล้วก็คลุมรางรถไฟเส้นนี้เอาไว้นะฮะนี่เป็นต้นมะขามนะ น่าจะเป็นต้นมะขามนะฮะแต่ไม่รู้มันใช่มะขามหวานหรือเปล่า นะฮะอันนี้ก็เนี่ยนะครับ คือต้นไม้เนี่ยกลืนรางรถไฟเข้าไปเลยนะฮะจะเห็นว่ารางรถไฟเนี่ยอยู่ ลึกลงไปเนี่ยคิดว่ารากไม้ก็น่าจะปกคลุมจน เกือบจะหมดนะฮะส่วนปลายรางเนี่ยนะครับก็ยังอยู่บนยอดต้นไม้เลยนะฮะผมซูมให้ดูเนี่ยนะฮะ นี่ก็ยังเห็นเป็นรางรถไฟอยู่นะครับเนี่ยนะครับเป็นเหล็กรางรถไฟอยู่ นะทะลุขึ้นไปจนถึงข้างบนเลยนะฮะ และนี่ก็เป็นเสาโทรเลขรถไฟน่าจะเป็นแห่งเดียวในเส้นทางสายนี้เราเดินดูไปเรื่อยๆนะครับไม่รู้ว่าจะมีอยู่หรือเปล่า นะครับแต่ว่าคิดว่านี่ก็จะเป็น เสาโทรเลข เก่าแก่นะครับตั้งแต่ดั้งเดิมยุคสร้างทางรถไฟสายนี้เมื่อประมาณ50-60 ปีที่แล้วนะครับแต่ว่ารางรถไฟเนี่ยอายุมากกว่า100 ปีแล้วนะฮะ1898เนี่ยนะฮะ เกือบ130 ปีแล้วนะครับ ก็รางรถไฟนี่ก็เอามาจากเส้นทางรถไฟสายกรุงเทพนะฮะในยุคแรกๆที่ร.5 ท่านสร้างไว้ นะครับแล้วก็เอามาใช้ในการขยายเส้นทางในภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็นำไปใช้กับหลายๆที่นะครับ นะตอนนี้นะครับอีกประมาณสัก300 เมตรนะฮะเราก็จะถึงหน้าชลประทาน นะครับเป็นสำนักงานชลประทานซึ่งเราเดินมาในเส้นทางสายนี้ก็ประมาณ 60% ได้แล้วนะครับของเส้นทางนะฮะ ตอนนี้เส้นทางก็ค่อนข้างที่จะโล่งนะครับเพราะว่าต้นไม้ ด้านซ้ายมือนี่ไม่มีนะครับก็จะเป็นถนน สืบสิริด้านขวาแล้วก็ เป็นทางสำหรับจักรยานนะครับด้านซ้ายมือนะฮะ แล้วก็จะมีป้ายระวังรถไฟอยู่บริเวณก่อนเข้า ซอยนะฮะก็จะมีป้ายบอกว่าระวังรถไฟนะครับซึ่งป้ายตัวหนังสือเนี่ยก็น่าจะใหม่กว่านะครับป้ายที่เป็นรูปรถไฟนี่ก็จะซีดหมดแล้ว นะครับ ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะฮะ ตรงนี้นะครับเป็นถนนสืบสิริอีกเส้นทางหนึ่งซึ่งสามารถทะลุไป ฝั่งหนองไผ่ล้อมได้นะฮะจะเห็นว่ามีรถวิ่งไปวิ่งมาขวักไขว่กว่าทางข้ามตรงจุดอื่นที่มีขนาดเดียวกันนะครับตรงนี้เป็นพื้น หมอนไม้นะครับซึ่งเอามารองไว้สำหรับข้ามทางนะครับ บริเวณนี้นะครับก็ยังคงเป็น รางรถไฟนะครับซึ่งเป็นรางใหญ่นะครับไม่ใช่ราง50 ปอนด์นะฮะ เป็นทางที่ค่อนข้างจะ มาตรฐานอยู่นะฮะ แต่ทางข้ามตรงจุดนี้เป็นทางข้ามเข้าบ้านคนนะฮะตรงนี้ เดี๋ยวเรามาติดตามต่อในตอนที่ 9 นะครับ สำหรับเส้นทางรถไฟสายนักรบสำหรับตอนนี้ลาเพื่อนๆทุกท่านไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ